สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็น วิดีโอที่อัดเพื่อบันทึกการบรรยายนะครับ วันนี้จะบรรยายในวิชากาญจนบุรีศึกษา ในบทที่ห้า เรื่องโครงการพระราชดำริ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในบทนี้ก็จะมีโครงการพระราชดำริมากมายเลย ในจังหวัดกาญจนบุรีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอาจารย์ก็จะเน้น ในพื้นที่หลักก็คือโครงการพระราชดำริ ที่เรียกว่าโครงการห้วยองคต ก่อนที่จะเข้าไปเรียนโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยนะครับก็มาเจอเรื่องของ ข้อสังเกตบางประการก่อน เกี่ยวกับเรื่องของ โครงการที่เกิดขึ้น โครงการเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากการที่ ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ที่เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่เจริญอยู่แล้วหรือมี วิถีการดำรงชีวิตการทำมาหากินอยู่แล้วเนี่ย ก็จะไม่ได้มีโครงการเหล่านี้เกิดขึ้น ดังนั้นในพื้นที่ที่เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย ข้อสังเกตก็คือเกิดมาจากความ ยากจน นะครับของพื้นที่ ความแห้งแล้ง ของภูมิประเทศ ดินน้ำที่ไม่อุดมสมบูรณ์ทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นน่ะก็จะไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพหรือดำรงชีพได้ ซึ่งในลักษณะของอาชีพหลักของประเทศไทยก็คืออาชีพเกษตร ดังนั้นอาชีพเกษตรก็ต้องพึ่งพาน้ำเป็นปัจจัยหลัก เพราะฉะนั้นข้อสังเกตของโครงการพระราชดำริก็คือเป็นโครงการที่เน้นในเรื่องของน้ำ นะครับเป็นตัวตั้งต้น แล้วก็จะเข้าไปสู่การพัฒนาเรื่องอื่นตามมา ตัวอย่างเช่น โครงการ พัฒนาแหล่งน้ำตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเห็นไหมครับพัฒนาแหล่งน้ำก็แสดงว่ามีความจำเป็นมีความต้องการในการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเพื่อประกอบอาชีพนะครับโดยเน้นเรื่องเกษตรเป็นหลัก ดังนั้น เมื่อคุณภาพของ ชีวิตความเป็นอยู่มันดีขึ้นสิ่งอื่นมันก็จะ ตามมานะครับก็ส่งผลให้สังคมมีความ เอ่อมีความพัฒนาเนาะมีความพัฒนามีความเจริญเข้ามาเกิดขึ้นคุณภาพชีวิตคนอยู่ได้ก็ถือว่าชุมชนนั้นก็เข้มแข็ง หรือโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบ้านทับศิลา อยู่ที่ช่องสะเดา ซึ่งอยู่อำเภอเมืองนะช่องสะเดานี้อยู่ในเขตอำเภอเมือง นะครับ หรือโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอีกที่หนึ่งที่ห้วยเขย่ง นะครับ ที่ทองผาภูมิ โครงการนี้ก็จะได้ปตท.เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำห้วยเขย่งเนี่ย ปตท.จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การพัฒนาผลผลิตที่จะเกิดขึ้นหลังจากพัฒนาแหล่งน้ำแล้วทำการเกษตร ผลผลิตทางการเกษตรตรงนั้นก็จะเข้ามาสู่การ ไปจำหน่ายนะครับ ทางในรูปแบบของ วัตถุดิบหรือในรูปแบบของของแปรรูป ซึ่งปตท.ก็จะเข้ามาบริหารจัดการ ในพื้นที่ห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมินะครับ คราวนี้โครงการเหล่านี้เนี่ยก็เป็น พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็ได้พูดถึงเรื่องของน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการดำรงชีวิต โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเราตั้งอยู่บริเวณ ลุ่มแม่น้ำนะครับ แม้ว่าแม้ว่าจะเป็นแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำแควใหญ่ แล้วก็เข้ามาบรรจบกันเป็นแม่น้ำต้นแม่น้ำแม่กลอง แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่มี ความทุรกันดารนะครับ เรื่องของน้ำที่เข้าไม่ถึง ทำให้หมู่บ้านตรงนั้นก็เกิดความลำบากในการดำรงชีวิต ผู้คนก็ อาศัย ที่อื่นๆ เพราะนั้นตรงนั้นก็จะมี ผู้คนค่อนข้างเบาบางนะฮะ คราวนี้จะทำยังไงให้คนกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองบ้านของตัวเองได้ ก็ต้องอาศัยเรื่องของ การพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้สามารถที่จะ ทำอาชีพประกอบอาชีพได้ จุดสำคัญของบทนี้ที่อาจารย์ต้องการให้เราเรียนรู้ก็คือเรื่องของโครงการ ห้วยองคตอันเนื่องจากพระราชดำรินะครับ ก่อนอื่นต้องพูดว่าห้วยองคตอยู่ที่อำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอหนองปลือตำบลสมเด็จเจริญ ซึ่งก็ครอบคลุมในโครงการนี้ครอบคลุมถึงสี่หมู่บ้าน จริงๆแล้วโครงการนี้เกิดขึ้นมาจากการที่ มันเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็กว้านซื้อที่ดินที่มันเป็นที่ดินว่างเปล่านั่นแหละ แล้วก็พัฒนาอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้น ทำไมต้องกว้านซื้อที่ดินเปล่าๆตรงนั้น เพราะหนึ่งไม่มีใครอยู่อาศัย ทำไมไม่มีใครอยู่อาศัย ก็เพราะว่าที่ดินตรงนั้นทำมาหากินไม่ได้ เพราะปลูกอะไรก็ไม่ได้ แสดงว่าแห้งแล้งมากๆ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ต้องทำยังไงให้พื้นที่บริเวณนั้นมีความอุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือการสร้างแหล่งน้ำนี่คือสิ่งสำคัญ ต้องสร้างแหล่งน้ำให้ได้เสียก่อน ดังนั้น โครงการนี้จึงเกิดขึ้นจากการที่ ได้มูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยก็คือมูลนิธิที่ทำการหันน้ำชัยพัฒนาบำบัดน้ำเสียนะครับ น้ำดีไล่น้ำเสียมูลนิธินี้ทำหมดเลย เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ามูลนิธินี้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับโครงการห้วยองคต เพราะต้องการบริหารจัดการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรน้ำ แสดงว่าจะต้องมีการดึงเอาน้ำจากที่หนึ่งเข้ามาสู่ในพื้นที่ของบริเวณห้วยองคต แล้วกักเก็บไว้ ตามหลักการทั่วๆไปก็คือการขุดบ่อน้ำ เมื่อเราขุดบ่อน้ำแล้วเราใส่น้ำลงไปเนี่ย ในทุกวันน้ำก็จะมีการลดลงประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ มันก็ต้องมีการเพิ่มเติมเข้าไป เมื่อถึงหน้าแล้งเราจะได้มีน้ำเก็บไว้ใช้ไว้อุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็จะมีบ่อเก็บน้ำกันน้ำท่วมอะไรก็ได้ ดังนั้นบริเวณโครงการห้วยองคตเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเขตชลประทานค่อนข้างมาก ก็จะมีการขุดนะครับ ขุดคลองขุดบ่อนะครับ แล้วก็ทำเป็นเขตชลประทาน ในน้ำก็จะมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำใช่ไหมครับ พันธุ์ปลาต่างๆลงไปในน้ำในบริเวณของเขตชลประทานนั่นเอง การกว้านซื้อที่ดินแล้วสร้างแหล่งน้ำขึ้นมาเนี่ย มันก็ส่งผลพลอยได้ต่อมาเรื่องของการที่เรามีน้ำแล้วเราก็จะเพาะปลูกอะไรก็ได้ เราก็จะสามารถสร้างเรื่องของป่าไม้ เรื่องของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมต่างๆ กลับคืนมาฟื้นฟูกลับขึ้นมา ความหมายของอาจารย์ที่พูดก็คือ แสดงว่าพื้นที่บริเวณนี้เมื่อก่อนสมบูรณ์ แต่มนุษย์นี่แหละก็เข้าไปตัดไม้ทำลายป่า ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่นี้ก็กลายเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งในที่สุด สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือ มีที่ดินแล้วอุดมสมบูรณ์มากขึ้นจากการมีน้ำ มีการปลูกป่า สามารถปลูกอะไรต่ออะไรได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ เพื่อที่จะได้ดึงดูดผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่นี้ จากพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ โครงสร้างพื้นฐานพวกอะไร โครงสร้างพื้นฐานเขาเรียกว่า infrastructure พวกนี้ก็คือประปา ไฟฟ้า ถนน ใช่ไหมครับ แล้วต่อมาก็จะมีอะไร อินเทอร์เน็ต นะครับ เอ่อ มีสาธารณูปโภคต่างๆ นะครับ ตอนนี้ในห้วยองคตก็จะมีอะไร มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล นะครับ พวกนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นมีวัดนะ มีวัดด้วย เขา พวกนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่มนุษย์จำเป็นต้องมีเพื่ออาศัยอยู่ได้ในพื้นที่นั้นๆ เมื่อเกิดโครงสร้างพื้นฐานเกิดขึ้น ก็จะต้องมีแผนงานในการจัดระเบียบชุมชน แสดงว่าในพื้นที่ของโครงการห้วยองคตเนี่ยไม่ได้ให้ทุกคนเข้าไปใช้พื้นที่ได้ทั้งหมดในห้วยองคต แสดงว่าเขามีการจัดสรรในพื้นที่ของเขตป่า เราเรียกว่าเขตป่าสงวน นะครับ อันนี้ก็คือคนเข้าไปไม่ได้ อาศัยไม่ได้ บุกรุกไม่ได้ แล้วก็มีเขตของคนที่อยู่อาศัยได้ แต่แน่นอนว่าโครงการนี้เริ่มประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็เริ่มต้นที่จะดึงผู้คนเข้ามาอยู่ได้ก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถ้าบวกไปให้สัมปทานไป สามสิบ ปี ก็อยู่ที่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ถ้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีหน้า แสดงว่าปีหน้าเนี่ยโครงการห้วยองคตก็ คนที่อาศัยอยู่เนี่ยก็จะหมด เขาเรียกว่าหมดเวลาใช่ไหมในการเข้าไปอาศัยอยู่ในนั้น ทั้งหมด สามสิบ ปี ก็คอยดูว่าปีหน้าจะเกิดการต่อ ต่ออายุนะครับ ในการเข้าไปอยู่อาศัยได้อีกกี่ปียังไง มีการจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า สามสิบ ปีตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาจัดการอะไรเกี่ยวกับโครงการห้วยองคตได้ได้เป็นรูปธรรมบ้างก็เห็นได้มากมาย เช่น ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ก็กลับคืนมา วิถีชีวิตของคนที่เข้าไปอยู่ก็ดีขึ้น เพราะมันก็มีเรื่องของโรงเรียน มีของวัด มีของบ้าน เข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แน่นอนว่าประชาชนก็มีการรวมกลุ่มรวมก้อนกัน เพื่อจัดตั้งโครงการต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐวิสาหกิจชุมชน เรื่องของสหกรณ์การรวมตัวของการทำการค้าร่วมกัน ใช่ไหมครับ การเก็บออมหรือการพัฒนาอาชีพต่างๆให้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน กลุ่มแม่บ้านนะครับ หรือเรื่องของเกษตรพัฒนาคุณภาพของผลผลิตก็ได้ พวกนี้ก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น เพราะนั้นมันก็เข้าสู่แผนที่สองกับแผนที่สามก็คือแผนของการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ เราต้องพัฒนาสังคมก่อนให้คุณภาพชีวิตคนอยู่ได้อย่างมั่นคง มั่นคงและยั่งยืน นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นก็เจริญตามไปด้วยตามสภาพของสังคม แสดงว่าถ้าสังคมเขา เป็นสังคมที่เข้มแข็งยืนหยัดได้อยู่ในพื้นที่ของห้วยองคต เศรษฐกิจที่จะตามมาเช่น มีการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านอย่าง อย่างอะไรอย่างเข้มแข็ง เขาผลิตสินค้าออกมาแล้วมีคุณภาพพอที่จะสู้ ในตลาดอื่นๆข้างนอกได้ ผลผลิต แต่ละวันมีจำนวนมากขึ้น จนเก็บออมเป็นเงินเป็นทองนะครับ แล้วก็จัดสรร เป็นเงินปันปันผลออกไปอย่างเงี้ย เศรษฐกิจมันก็จะหมุนเวียนอยู่ใน ในนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ ทำให้คุณภาพชีวิตคนก็ อยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้ สุดท้ายก็คือเข้าสู่ข้อที่สี่ก็คือมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการจัดระเบียบชุมชนแล้วมีการพัฒนาเรื่องของสังคมมีการพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจ สุดท้ายก็คือเราต้องร่วมกันฟื้นฟู สิ่งแวดล้อมทำทรัพยากรธรรมชาติ ก็การที่ให้คนเข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นเทคนิคหนึ่งในการมองว่าคนที่เข้าไปอยู่อาศัยเองนี่แหละต้องเป็นคนที่ดูแล อนุรักษ์แล้วก็ หวงแหน ทรัพยากรที่ ที่เขาปลูกขึ้นมาที่เขาอยู่กับมันใช้กับมัน เพราะนั้นแน่นอนว่าเขาจะมีกลุ่ม รวมตัวกันของประชาชนในพื้นที่บริเวณนั้นช่วยกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็คือในเขตของป่าสงวนก็ต้องห้ามเข้าไป ใช่ไหมครับแล้วก็ในพื้นที่ของตัวเองก็จะมีการส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดำรงชีพด้วยการทำ เกษตร แต่มันก็จะมีการประยุกต์ผลผลิตทางการเกษตรออกไปเป็นอย่างอื่นสินค้าแปรรูปมากมายหัตถกรรมก็ได้ เพราะนั้นแน่นอนว่าเข้ามาในนี้ในโครงการห้วยองคตก็จะต้องเจอหลักการอย่างเช่นเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ สามสิบ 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 สิบ ใช่ไหม ในพื้นที่หนึ่งแบ่งเป็นสามสิบ ทำนาสามสิบ อะไรฮะ ขุดบ่อสามสิบทำพืชสวนพืชไร่ แล้วก็สิบเป็นที่อยู่อาศัย สิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้น นะครับเพื่อให้ความยั่งยืนที่พวกเขาจะเข้ามาอยู่เนี่ยมันจะได้ช่วยให้เขา พัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาขึ้นมาได้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเกษตรผสมผสาน อันนี้อาจจะมองข้ามไปถึงเรื่องเกษตรที่เป็น ที่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น นะครับอย่างเช่นเรื่องของ พื้นที่หนึ่งมีทั้งการผลิตและการแปรรูปและการส่งออก นะครับมันก็เป็น Smart Farming ใช่ไหมเป็น เกษตรที่ ครบวงจรอยู่ในพื้นที่หนึ่งแล้วพร้อม ที่จะส่งออกผลิตภัณฑ์เหล่านั้นออกไปสู่ชุมชนอื่นๆมีการรวมตัวของกลุ่มอาชีพหัตถกรรมพื้นบ้าน นะครับก็อาจจะมีเรื่องของ สานเข่งสานตะกร้า สานหมวก เนาะหัตถกรรมอาจจะเป็นเรื่องของเย็บ เย็บผ้า ทอผ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเกิดขึ้นแล้วก็ มองไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะครับ ก็คือเหมือนกับได้เข้ามาเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เกษตรผสมผสาน นะพวกนี้เราก็ทำการเป็นการท่องเที่ยวแบบครบวงจร นะครับ มีที่อยู่ มีที่อาศัย มี อะไรนะเกสต์เฮาส์ใช่ไหมมีร้านอาหาร มี ร้านค้าอย่างเงี้ย ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกที่หนึ่ง ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มต้นจากที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นของมูลนิธิชัยพัฒนาเข้ามาร่วมซึ่งสมัยนั้นมูลนิธิชัยพัฒนาก็คือ อธิบดีกรมชลประทานเนี่ยแหละนะครับ เป็นผู้ เป็นคณะกรรมการนะครับในการดูแล มูลนิธินี้ เพราะนั้นชลประทานก็จะเกิดขึ้นในพื้นที่ห้วยองคตเป็นอย่างมาก ก็ เงิน นะครับก็มาจากทรัพย์ส่วนพระองค์ของรัชกาลที่เก้าด้วย รวมกับเงินของมูลนิธิชัยชัยพัฒนานะครับ เข้ามาพัฒนาจัดการ แล้วในที่สุดวันหนึ่งเราก็มีประชาชนเข้ามาเนี่ยก็ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการทำประชาวิจารณ์ นะครับ สร้างความสามัคคี มีการรวมตัวกัน มีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ มีการออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะสร้างกลุ่มอาชีพต่างๆขึ้นนะครับ พัฒนาศิลปวัฒนธรรมนะครับ สร้างโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้นะฮะ เพราะนั้นแน่นอนว่าความเป็นบวรมันก็เกิดขึ้นในโครงการห้วยองคต บวร บ้าน วัด โรงเรียน สามส่วนนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างกลมกลืน ในเรื่องของบ้านก็คือประชาชนที่เข้ามาอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็วัดนะครับ แล้วก็โรงเรียน พัฒนาร่างกาย พัฒนาจิตใจ พัฒนาคุณภาพนะครับ เรื่องของ ศีลธรรมจริยธรรม มันต้องอยู่บนพื้นฐานของการดำรงชีวิต ดังนั้น บวรจึงเกิดขึ้นในฐานะของทั้ง ความมั่นคงของคุณภาพ ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของสังคม บวรจึงเกิดขึ้นในเรื่องของการเลี้ยงดูตนเอง และบวรยังเกิดขึ้นในฐานะของการเป็นสถาบันทางสังคมที่มีความมั่นคงที่สุด ดังนั้นในเขตรักษาพันธุ์เออในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็อ่างเก็บน้ำตลอดแนว แนว เขาเรียกอะไรแนวคลองชลประทานเนี่ย มีพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ไร่ ซึ่ง เจ็ดพัน ไร่ตรงนี้เป็นเขตสงวนนะครับ แล้วประชาชนก็มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และก็ปกป้องพื้นที่ของป่าสงวนนั้นได้นั้นด้วย เราสามารถที่จะถอดบทเรียนจากโครงการห้วยองคตออกมาได้ว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ ส่งเสริมให้ผู้คนได้เรียนรู้และอยู่กับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนที่สุด เมื่อใดที่เขาใช้ธรรมชาติ เขาก็จะเกิดความอนุรักษ์ และ สงวน ธรรมชาติของเขาเอาไว้เพราะเขามีความ รู้ว่าธรรมชาติมีความจำเป็นต่อวิถีชีวิตของเขานั่นเอง ถอดบทเรียนได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การพัฒนาอะไรก็แล้วแต่มันต้องเริ่มจากการพัฒนาจากตัวเราจากครอบครัวจากชุมชน แล้วค่อยออกไปเรื่องของรายได้และเศรษฐกิจ แม้ว่า เงินจะเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตแต่ถ้าเราไม่มีความ ไม่มีการวางแผนดีๆเกี่ยวกับรากฐานของการประกอบอาชีพการดำรงชีวิตอยู่ เม็ดเงินเหล่านั้นที่ได้มามันก็สูญหายไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นทำยังไงจะต่อยอดสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันมีรายได้กลับคืนมาได้ นะครับ พอกินพอใช้ก่อนแล้วค่อยออกไปจำหน่ายนี่คือหลักการสำคัญมากๆทำกินให้พอในครอบครัว แล้วเหลือค่อยเอาออกไปจำหน่ายได้ ใช้ชีวิตอย่างไม่ฟุ่มเฟือยอยู่บน รากฐานของสติและภูมิคุ้มกัน นะปัญญาต้องมาสมาธิ นะครับการการสร้างสมาธิในการตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ต้องเกิดขึ้น นี่คือพื้นฐานของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าในโครงการนี้ก็สามารถเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้นักศึกษาได้สามารถทำความเข้าใจ กับบริเวณที่ แห้งแล้งกันดารของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วสามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ด้วยปัจจัยอะไรบ้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้วต้องมีอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่จะฝากนักศึกษาไว้เพื่อให้นักศึกษาทำความเข้าใจว่าในโครงการห้วยคตนั้น เริ่มต้นจากศูนย์แต่ทุกวันนี้ก็คือมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นอย่างมากนะครับเขาทำอะไรกันมาบ้าง นะครับต้องทำอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นข้อคิดหนึ่งที่จะฝากให้นักศึกษาได้นำกลับไป คิดเพื่ออะไรครับ ตอนนี้ก็เป็นประมาณท้ายๆคลิปแล้วนะครับยี่สิบนาทีไปแล้ว ในวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะ เช็คชื่อนะครับด้วยการที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดส่งภายในเวลาที่กำหนดเนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นดังนั้นอาจารย์ก็จะสร้างแบบฝึกหัดขึ้นมาสำหรับกลุ่มแต่ละวันนะครับ แบบฝึกหัดนี้นักศึกษาสามารถเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ เขียนก็ถ่ายรูปออกมาแล้วส่งมาให้อาจารย์พิมพ์ พิมพ์แล้วเซฟ ฟังดีๆนะครับถ้าพิมพ์ให้พิมพ์รอบนี้ให้เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับฟอนต์ จะได้ไม่ขยับไม่ขยื่นไม่งั้นอาจารย์ตรวจยากนะครับ ทุกอย่างตามเกณฑ์เหมือนเดิมที่นักศึกษาเคยส่งการบ้านมาแล้วในอีเมลของอาจารย์ นักศึกษาก็สามารถเขียนและถ่ายรูปส่งเข้ามาในอีเมลก็ได้ พิมพ์เสร็จแล้วก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ แล้วส่งเข้ามาในอีเมลอาจารย์แนบไฟล์มานะครับ นะครับ แนบไฟล์มาอย่าส่งเป็นลิงก์มา ถ้าส่งเป็นลิงก์มาอาจารย์เปิดไม่ได้ก็ถือว่า ช่วยไม่ได้นะครับ ให้แนบเป็นไฟล์มา ง่ายที่สุด อาจารย์จะให้เวลาในการทำแบบฝึกหัดนี้เพื่อทำเป็นการเช็คชื่อไปด้วยในตัว เวลาที่อาจารย์จะให้ทำคือ สี่สิบ นาที นักศึกษาก็ทำงานชิ้นเนี้ย อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที และที่เหลืออีกสักประมาณ สิบ นาที นักศึกษาก็ส่งเข้ามาในอีเมลของอาจารย์ เขียนชื่อเรื่องหัวข้อในอีเมลให้ชัดเจน นะครับ อย่าให้มันเขียนคำว่าไม่มีชื่อเรื่อง แล้วอาจารย์ต้องกดเข้าไปเองว่ามันคืออะไร นักศึกษาต้องเขียนให้ชัดเจน ชื่ออะไร รหัสอะไร ส่งแบบฝึกหัด นะครับ งานอะไรนั้น เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ เข้าไปในกลุ่มใน Facebook ให้นักศึกษารอหลังจากจบคลิปนี้นะครับ นักศึกษาจะได้เห็น โพสต์ของอาจารย์ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าอาจารย์จะเช็คชื่อด้วยการเช็คจากงานเท่านั้น ถ้าไม่มีงานก็ถือว่าขาดเรียนนะครับในวันนี้ และก็อย่าลืมว่าส่งภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้น จะเริ่มจับเวลาในการส่งได้หลังจากที่อาจารย์โพสต์แบบฝึกหัดแล้วใน กลุ่ม Facebook ของเรานะครับ ดังนั้นขอให้นักศึกษาเตรียมตัวได้เลยว่านักศึกษาจะต้องทำแบบฝึกหัด ใครจะเขียนหยิบกระดาษ ขึ้นมาเขียน ชัดเจนนะครับ เขียนตัวชัดเจน ใครจะพิมพ์เปิดคอมพิวเตอร์ไว้เลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัว พิมพ์คำตอบลงไป ก็เหมือนเดิมครับ ภายใน กระดาษ เอ สี่ เพียงแผ่นเดียวเท่านั้น นะครับ ไม่ต้องจะได้ไม่เยอะเกินไป จะได้ทำเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวแบบฝึกหัดคืออะไร คำสั่งคืออะไร รอดูในโพสต์ของกลุ่มเรานะครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ